แมนยูไนเต็ดตัดสินใจขั้นเด็ดขาดแล้วว่าต้องการขายเจดอน ซานโช่กองกลางอิงลิชออกจากทีมในซัมเมอร์นี้โดยมีการตั้งค่าตัวนักเตะเอาไว้เรียบร้อยแล้ว ซานโช่ดาวเตะวัย 24 ปีถูกแมนยูไนเต็ดปล่อยให้ย้ายไปร่วมทีมบรุเซียดอร์ทมุนด์แบบยืมตัวเมื่อเดือนมกราคมที่ผ่านมาหลังจากเขามีปัญหาผิดใจกับเอริกเทนฮักกุนซือชาวดัตช์โดยเจ้าตัวสามารถโชว์ฟอร์มกับอดีตต้นสังกัดได้อย่างยอดเยี่ยมอีกหนด้วยการพาเสือเหลืองเข้าชิงชนะเลิศถ้วยแชมเปี้ยนลีกก่อนพ่ายต่อเรอัลมาดริดยอดทีมจากลาลีกา หลังหมดสัญญายืมตัวกับทีมดังแห่งบุนเดสลีกาสื่อลูกหนังระบุว่าซานโช่พร้อมกลับมาเล่นให้กับผีแดงโดยมีข้อแม้ว่าเทนฮักจะต้องโดนไล่ออกเนื่องจากเขาไม่ต้องการร่วมงานกับกุนซือสกินเฮดอีกต่อไป อย่างไรก็ดีล่าสุดเมื่อ 9 มิถุนายน BBC เผยว่าผีแดงตัดสินใจปักป้ายขายซานโช่อย่างแน่นอนแล้วโดยต้องการรับทรัพย์เป็นจำนวน 40 ล้านปอนด์เพื่อประคับประคองรายจ่ายไม่ให้ละเมิดกฎ Financial Fair Play แม้จะหมดเงินสูงถึง 73 ล้านปอนด์ดึงเขามาร่วมทีมเมื่อเดือนกรกฎาคมปี 2021 โดยนักเตะเหลือสัญญากับโรงละครแห่งความฝัน 2 ปี ต่อกรณีของซานโชเชื่อว่าดอร์ทมุนด์สนใจยืมเขาอีกหนในซีซั่นหน้าขณะที่ยูเวนตุสทีมดังของเซเรียอากระหายได้ตัวอดีตมิดฟิลด์ทีมแมนซิตี้ไปเสริมทัพเช่นกัน ด้านฟาบริซิโอ โรมาโนนักข่าวชื่อดังโพสต์ลง X ในทำนองเดียวกันว่าแมนยูไนเต็ดยังตัดสินใจ 100% เช่นเดิมว่าต้องการขายเจดอน ซานโชในซัมเมอร์นี้ไม่ว่าผู้จัดการทีมของสโมสรจะเป็นใคร บอร์ดแมนยูไนเต็ดต้องการค่าตัว 40 ล้านปอนด์เพื่อปล่อยให้ซานโชย้ายโดยมีบรุเซียดอร์ทมุนด์ให้ความสนใจเช่นเดียวกับสโมสรอื่นๆแฟนๆแมนยูมีความคิดเห็นกันอย่างไรบ้างคอมเมนต์บอกกันด้วยนะ ขอขอบคุณทุกท่านที่รับชมคลิปจนจบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้พวกเราด้วยนะขอบคุณค่ะ